إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในชีวิตของเราที่ อยู่มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เราได้ผ่านบททดสอบมาแล้วหลายครั้งหลายหน ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยัน ในอัลกุรอานว่าอะฮะซิบันนาซุอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดอย่างนั้นหรือว่าเราจะปล่อยให้พวกเขา กล่าวแต่เพียงว่าเราอีหม่านแล้วเราศรัทธาแล้ววะฮุมลายุฟตานูน โดยที่พวกเขาไม่ถูกทดสอบ การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบ่าวของพระองค์นั้น หลายเหตุการณ์หลายกรณีซึ่ง อาจจะแตกต่างกันไป แต่ละคน และบางคนก็อาจจะคิดได้ บางคนอาจจะคิดไม่ได้ แต่สำหรับผู้ศรัทธานั้นเขาผ่านบททดสอบ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างหัวใจที่มั่นคง และบนพื้นฐานของการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจของเขาเข้มแข็งขึ้น และมุ่งมั่นมั่นคงในการที่จะยืนหยัดรักษาศาสนาของอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งต่างจากคนที่ อีหม่านอ่อนหรือไม่มีอีหม่านอยู่ในหัวใจ เวลาที่เจอบททดสอบแต่ละครั้งนั้นเขาก็จะเกิดอาการรวน บางครั้งก็จะโทษฟ้าโทษดินโทษอะไรต่ออะไร สารพัดสารเพนะสารพัดอย่างณเวลานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาโรคระบาดมา เพื่อที่จะทดสอบ บ่าวของพระองค์ ในขณะที่ ชาวโลก ได้เจอ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว ตั้งแต่ปลายพฤศจิกาต้นธันวา จนกระทั่งมาถึงเดี๋ยวนี้นับเวลาปีกว่าแล้ว เราได้รับบทเรียนจากการแพร่ระบาดในครั้งแรกว่า ใครคือผู้ที่ ยืนหยัดในคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล และใครคือ คนที่หลีกห่างถอยห่างจากคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลและไปเอาแนวทางอื่นๆมายึดถือปฏิบัติ เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่ยึดเอาคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลมาปฏิบัตินั้น มันทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการ ในการ แยกผู้ป่วย ออกจากผู้ที่มีสุขภาพดี หรือในการที่เราจะไม่เดินทางไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดหรือคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดก็จะไม่เดินทางออก จากพื้นที่นั้น ซึ่งวิถีทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ไว้นั้น เป็นวิถีทางที่มาจากวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีไม่ได้คิด อ่านเอาเอง เพราะถ้าเกิดจากความคิดของมนุษย์คนหนึ่งคนใด มันก็อาจจะเกิดรอยรั่ว หรืออาจช่องโหว่ เพราะ วันเวลามันผ่านมาเนิ่นนาน 1,400 กว่าปีโลกนั้นมันพัฒนาเปลี่ยนไป แต่คำสอนของศาสนาไม่ได้เปลี่ยนและก็ยังคงใช้ได้อยู่ตลอดเวลา แต่เป็นที่น่าเสียใจว่ายังมีมุสลิมจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ใส่ใจในการเอาคำสอนของศาสนามาถือปฏิบัติแต่กลับไปใช้วิธีการอย่างอื่นเอามาถือปฏิบัติแทน ในวันศุกร์นี้ เราละหมาดเฉพาะ คนที่ อยู่ที่มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่และบุคลากรที่ทำงานอยู่ที่มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม สำหรับศุกร์ถัดไปขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ คนที่มาจากที่อื่นๆท่านได้สิทธิ์ในการที่จะละหมาดที่บ้านของท่าน ไม่ต้องมาละหมาดวันศุกร์ที่นี่นะครับ ตราบใดที่ยังมีการแพร่ระบาดของโรคอยู่ เพราะเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ข้อผ่อนปรนแล้ว เราก็ควรจะน้อมรับเอาข้อผ่อนปรนของศาสนามาถือปฏิบัติ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าผู้ใดก็ตามที่อยู่ในพื้นที่โรคระบาดฟะยัมกุซุฟีบะลาดิฮีเขากักตัวอยู่ที่ ในเมืองของเขา ในอีกหะดีษหนึ่งบอกฟะยัมกุซุฟีบัยติฮีเขากักตัวที่บ้านของเขา ด้วยความอดทนซอบิรอนด้วยความอดทนอย่างมุ่งมั่นอย่างมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะละฮูอัจรุชชะฮีดเขาได้รางวัล ของคนตายชะฮีดคือคนที่ต่อสู้ในสมรภูมิเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเสียชีวิต ท่านนบียังได้ กล่าวอีกนะครับว่า สำหรับใครก็ตามที่ได้ยินเสียงอาซาน โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ได้ยินเสียงอาซานนั้นจะต้องมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด แต่ท่านนบีก็ให้การยกเว้น สำหรับคนที่มีอุซรคนที่มีอุปสรรค ซอฮาบะห์ก็ถามว่าอะไรมันคืออุปสรรคหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็บอกว่าอัลคอฟูความกลัว ถ้าหากว่าไม่มั่นใจแล้วก็กลัวว่าจะติดโรคระบาดท่านก็ได้รับสิทธิ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้สิทธิ์แก่ท่านในการที่จะละหมาดที่บ้าน หรือที่พัก เพราะฉะนั้น เมื่อท่านนบีให้สิทธิ์ ว่าถ้าเกิดความกลัวหรือเกิดป่วยไข้ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่มาละหมาดญะมาอะห์ ที่มัสยิดได้ และการที่ไม่ได้มาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดท่านละหมาดที่พักของท่านหรือที่บ้านของท่าน ผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์นั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซามาริดัลอับดุเอาซาฟะเราะเมื่อบ่าวป่วย หรือเดินทางกุติบัตละฮูจะถูกบันทึกให้แก่เขามิสลามากานะยะมาลุมุกีมันซอฮีฮันเหมือนดังที่เขาทำในยามปกติที่เขาไม่ได้ป่วยและที่เขาไม่ได้เดินทาง เพราะฉะนั้น ในภาวะที่เกิดโรคระบาดนี้ เราควรเอาคำสั่งคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถือปฏิบัติ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นบุคลากรที่ทำงานอยู่ที่นี่วันศุกร์หน้าก็ขอให้ ท่านได้ละหมาดที่พักของท่านที่บ้านของท่านนะครับไม่ต้องมาละหมาดและไม่ต้องกลัวว่าผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์จะสูญหายตราบใดที่ปกติท่านยังมาละหมาดประจำอยู่แล้วมันเกิดโรคระบาดแล้วไม่มาละหมาดตามที่นบีสอนไม่ใช่ไม่มาละหมาดเพราะหยุดเองนะ ไม่มาละหมาดตามที่ท่านนบีได้แนะนำและให้ข้อผ่อนปรนไว้ผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์ก็ไม่ได้สูญหายไปไหน แต่สำหรับวันนี้อาจจะมีบางคนที่มาโดยที่ไม่ทราบมาก่อนในการที่เราได้ประกาศไว้ เป็นสาธารณะ ว่าเรางดกิจกรรมสำหรับบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะไม่ว่าจะเกิดโรคระบาดหรือไม่ว่าจะเกิดอยู่ในภาวะปกติก็ตาม เราไม่สามารถที่จะทิ้งคำสอนของศาสนาได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 1,400 กว่าปีเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยแนะนำให้ยืนละหมาดห่างกัน3 วา 2 ศอก หรือละหมาดกันคนละมุม2 มุมท่านนบีไม่เคย บอกอย่างนี้นะครับและบรรดาซอฮาบะห์ในยุคของคอลีฟะห์ก็ไม่เคยปฏิบัติเช่นนี้ และในยุคของซะลัฟก็ไม่มีแบบอย่างร่องรอยที่จะให้ทำเช่นนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามาละหมาดที่นี่ก็ต้องยืนชิดติดกันอย่างที่ศาสนาสอนถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะยืนชิดติดกันได้เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยขอให้ท่านกลับไป สำหรับศุกร์นี้ ถ้าใครเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัยก็ขอให้ท่านกลับไป แต่ถ้าท่านยังอยู่ท่านก็ต้องละหมาดตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งสอนไว้บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาซะลาฟุสซอและห์ได้ยึดถือปฏิบัติก็คือการยืนชิดติดกันถ้ามั่นใจก็มาละหมาดใช้วิธีอย่างที่นบีสอนถ้าไม่มั่นใจท่านก็ได้รับสิทธิ์ที่จะละหมาดที่บ้านไม่ว่าจะละหมาดที่มัสยิดโดยยืนชิดติดกันปกติหรือไม่ว่าจะละหมาดที่บ้าน ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นแต่การมาแล้วมายืนห่างกันคนละเมตร2 เมตรมันไม่มีตัวบทคำสอนใดๆของศาสนาไม่มีร่องรอยไม่มีแนวทางการปฏิบัติ จากบรรดาซอฮาบะห์และจากซะลาฟุสซอและห์และที่สำคัญก็คือการยืนละหมาดห่างกันเมตรครึ่งถึง2 เมตรหรือจะกี่เมตรก็แล้วแต่การยืนห่างกันนี้มันไม่ใช่ญะมาอะห์ มันไม่ใช่เป็นการละหมาดญะมาอะห์เราไปมัสยิดเราหวังว่าจะได้ญะมาอะห์แต่การกระทำอย่างนี้มันไม่ใช่ญะมาอะห์ มันไม่มีตัวบทหลักฐานรับรองถึงการยืนห่างกันว่ามันเป็นญะมาอะห์ มันเป็นวิธีคิดของคนในยุคปัจจุบัน ที่เอามาแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคทั้งที่วิธีของนบีก็มีอยู่แต่ไม่เอาไปเอาวิธีของคนอื่นมาใช้แล้วมาแก้กฎศาสนาจากยืนชิดให้ยืนห่างเราเองจะไม่เป็นผู้ที่กลบฝังสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าท่านมายืนชิดติดกันได้ต้องยืนชิดติดกันถ้ายืนชิดติดกันไม่ได้ท่านได้รับสิทธิ์ละหมาดที่บ้านเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าในศุกร์ถัดไปสำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ หรือไม่ได้เป็นบุคลากรของมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามก็ขอให้ท่านงด มาละหมาดจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ